เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2 Wisdom Talk ในรู้ทันประเทศไทยวันนี้นะครับยังพูดกันถึงเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนๆสำหรับเย็นวันนี้ก็คือเรื่องของโพลวันแห่งความรัก หรือว่าวันวาเลนไทน์นะครับจริงๆดูผลโพลหลายๆอย่างก็ทำให้เรา นึกย้อนไปเหมือนกันนะครับอาจารย์ว่ารูปแบบของความสัมพันธ์ชายหญิงคนที่คบหาดูใจคนรักกันเนี่ยในประเทศไทยมัน แต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับที่จริงเรื่องของความรักหรือ เรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยนะฮะ
ครับ
นั่นเราก็ทราบกันอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มันก็แต่ดึกดำบรรพ์มานะฮะเพราะขณะเดียวกันในความรักเนี่ยมันก็นอกจากในตัวของมันเองแล้วเนี่ยมันก็มีความสัมพันธ์กับมิติอื่นด้วยนะฮะยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่ว่าอย่างน้อยก็ขายดอกกุหลาบนี่ก็ไปโยงกับเศรษฐกิจละ
ครับ คือ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> หรือว่า หรือบางทีบอกเอ๊ะไปเกี่ยวกับการเมืองเอ๊ะความรักมันไม่น่าจะสัมพันธ์กับการเมืองได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้ามองมิติการเมืองหน่อยนึงก็คือว่ายกตัวอย่างของการในอดีตนะฮะอย่างเช่นกรณีที่ประเทศไทยเราปกครองในระบอบ
ครับ ครับ
สมบูรณาญาสิทธิราชสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเราก็จะมีอย่างกรุงเทพเราก็จะมีเมืองพวกเมืองหัวเมืองเมืองประเทศราชอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถจะใช้เรื่องของความรักเนี่ยเป็นปัจจัยทางการเมืองได้ยกตัวอย่างเช่นนะฮะอย่างเมืองทางเชียงใหม่เนี่ยอย่างที่ว่าเจ้าดารารัศมีนะฮะก็เหมือนกับคล้ายๆกับขอลูกสาวจะว่าเป็นตัวประกันก็ได้หรือว่าจะเป็นแสดงความร่วมมือที่ให้เขารู้สึกจงรักภักดีหรือผูกพันกับอำนาจรัฐส่วนกลาง
อืมครับ ครับ ครับ
เพราะสมัยก่อนมันห่างไกลกันใช่ไหมการติดต่อ สื่อสารอะไรต่างๆอันนี้ความรักก็โยงมาถึงการเมืองได้เหมือนกันนะฮะหรือในปัจจุบันด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างที่เราเรียกว่าการแต่งงานก็คือหรือ
อืมครับ
การแต่งงานก็คือการสร้างโครงข่ายหรือเครือข่ายทางการเมืองนะฮะเช่น บางคนเรียกว่าความรักก็เป็นเรื่องของชนชั้น
อืมครับ
คือคนที่จะแต่งงานกันเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็มักจะมีแนวโน้มสถานภาพที่ไม่ห่างกันมาก
ครับ อืม
นะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น ทางสายทหารนะฮะอยากจะได้เครือข่ายทางธุรกิจ
ครับ อืม
ก็แต่งงานกันข้าม
ครับ
ตระกูลทำนองนี้นะฮะหรือแม้แต่เชื้อสายของอาจารย์ขุนนางนะฮะหรือว่าเชื้อพระวงศ์อะไรต่างๆก็มีแต่งงานสัตว์โยงใหญ่กับทางธุรกิจก็มีนะฮะหรือนักการเมืองด้วยกันเองก็มีอันนี้ก็จะมองได้ในมิติหนึ่งอันนี้อาจจะเป็นการมองแบบค่อนข้างออกไปทางมาร์กซิสต์หรือซ้ายๆหน่อยนะฮะว่าเรื่องของชนชั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ส่วนมากจะค่อนข้างยากที่ว่าจะมีการแต่งงานแบบข้ามชนชั้น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ฮะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือ อันนั้นเขาเรียกว่ารักแบบบริสุทธิ์นะฮะรักแรกพบอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่สนใจหรอกว่าจะมีที่มาที่ไปยังไงแต่อันนั้นนะคือประเภท1
ครับ
ใน 100
อาจารย์มองว่าในสังคมไทยเนี่ยมันน้อยมาก
ครับจะมีน้อยนะฮะแบบประเภทรักบริสุทธิ์ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันกรองคนอยู่แล้ว
ครับ
คนที่จะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกันเรียนรู้กันเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กัน หรือบางครั้งก็เลยถ้ามองของประเพณีจีนนิดหนึ่งนะที่เราเรียกว่าประเพณีคลุมถุงชน
ครับ อืม
คลุมถุงชนนี่ก็ชัดอยู่แล้วนะฮะว่าพ่อแม่จัดหาให้ก็คือเชื่อว่าตระกูลรู้จักกันนะฮะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยว่าเป็นคนดี
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะมีความสัมพันธ์กันในทาง ธุรกิจอะไรต่างๆผมเคยไปร่วมงานพิธีมั่นของชาวจีนนะฮะปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยกหีบ
ครับ
สมบัติกันมา <laughs> แล้วก็
ครับ
เปิดดูว่าคนนี้มีทองเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่มาอวดกันหรอกนะฮะแต่ว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำธุรกิจและ
ครับ มั่งคั่ง
ครับมั่งคั่งและจะร่วมมือกันแล้วก็จะต้องให้ลูกเนี่ยสานต่อ
ครับ อืม
ธุรกิจที่พ่อแม่สร้างไว้อะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของความรักเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องของค่อนข้างเป็นเทพนิยายนะฮะที่จะพูดกันว่าซินเดอเรลล่าอะไรแบบนี้คือว่าตอนจบปรากฏว่าตอนแรกก็พบกันเพิ่งจะมารู้ว่าที่แท้เป็นเจ้าหญิงหรือเป็นเจ้าชายอะไรทั้งหมด
อืม
<laughs> อย่างที่เรียกว่าละครน้ำเน่านะอันนั้นเป็นละคร
ครับในละครนะ เป็นแค่ละคร
แค่ละครแล้วก็คนเลยชอบดูถามว่าทำไมชอบดูเพราะว่าเป็นการฝันกลางวัน
ครับ
<laughs> คือดูไปแล้วก็มีความสุขใช่ไหมครับ
ต้องรู้เท่าทันมันนะอย่าไปอินมากเกินไป
ต้องรู้เท่าทัน ต้องรู้เท่าทันนะฮะแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นการรีแลกซ์ชนิดหนึ่งนะฮะคือ
ครับ อืม ครับ
การผ่อนคลายแต่ว่าในโลกความจริงก็คือว่าอันนั้นไม่ใช่ภาพจริงของสังคมนะฮะความจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันค่อนข้างซับซ้อน
อืม ครับ ครับ
มันมีเรื่องของผลประโยชน์มีเรื่องของ ธุรกิจและอะไรต่างๆทีนี้พอโยงกลับมาเนี่ยเราจะเห็นชัดนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ความจริงแล้ว มันก็จะหนีไม่พ้นนะครับประเด็นเรื่องของ จะเรียกว่าคอร์รัปชันหรืออะไรต่างๆเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในระดับเครือญาตินะฮะหรือคนที่แต่งงานกันก็นับญาติกัน
อืม
โดยเฉพาะสังคมไทยนะฮะเรานับญาติทั้งสองฝั่ง
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมครับมันก็ขยายฐานไปเรื่อยเลยเพราะฉะนั้นความคิดเรื่องระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันก็เลยเกิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ การมีความสัมพันธ์แบบเครือญาติที่ออกไปในทางลบแต่ถ้าทางสร้างสรรค์ก็มีปัญหานะฮะนอกจากนั้นผมขอโยงมาอีกนิดหนึ่งอาจจะดูความรักเป็นโทษความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเรื่องลบมากไปหน่อยคือในสังคมไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเหมือนกับว่า สัง <coughs> คมไทยเราค่อนข้างถือเป็นเรื่อง ใช้คำว่าตาบูคือเป็นสิ่งต้องห้ามนะฮะไม่ค่อยจะเปิดเผยกันไม่ค่อยจะพูดออกมานะฮะแต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แฝงอยู่นะฮะแล้วสังคมไทยเราค่อนข้างเน้นศีลธรรมเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ควรจะมาพูดกันยกตัวอย่างเช่น
ครับ ครับ
ประเทศไทยอันนี้พูดเรารู้สึกเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองด้วยนะฮะประเทศไทยเราเคยถูก
ครับ
Dictionary Longman นะฮะให้ความจำกัดความคำว่ากรุงเทพ
อืม ครับ
ว่าเป็นนครโสเภณีนะฮะอันนี้ตอนหลังเราก็ตื่นตัวกันมากเลยว่าเอ๊ะทำพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องควรจะต้องไปแก้ไข
ครับ
Dictionary นะแต่ฝรั่งเขาก็ยืนยันว่าลองดูความเป็นจริงว่ามันจริงหรือเปล่าซึ่งอันนี้เราจะต้องโยงต่อมาถึงเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวของเรานะฮะ
ครับ ครับ
ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราได้รับการจัดอันดับที่ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าในการจัดอันดับอันนั้นเนี่ย พอมาดูเข้าไปเนี่ยถามว่านิยมมาเมืองไทยเพราะอะไร มีวัตถุสถานโบราณ มีวัฒนธรรม คนไทยใจดี สามารถทานอาหารได้ตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> อะไรก็ว่าไปนะ
ครับ
แต่ว่า <coughs> อันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราไม่ได้พูดกัน ก็คือ <coughs> เรื่องธุรกิจทางเพศในสังคมไทยนะฮะที่จริงว่าไปแล้วท่านคณบดีเราเองก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ไว้นะฮะเรื่องรู้สึกจะชื่อเรื่องหวยบ่อนซ่อง
ครับ ครับ อืมเป็นธุรกิจใต้ดินนะสีดำ
ครับอันนี้คือ ธุรกิจใต้ดินในสังคมไทยครับ
ไม่เทาอะนะผมว่าดำเลย
ครับ ครับสีดำซึ่งอันเนี้ยมันเป็นผลลบต่อการเมืองด้วยฮะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เงินมันไม่เข้าสู่สารระบบตามระบบที่ควรจะเป็นนะฮะเพราะอะไรเพราะสังคมไทยเราค่อนข้างรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ควรเป็นเรื่องที่เอามาเปิดเผยหรือยอมรับกัน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เช่นเราไม่ควรจะมีบ่อนการพนันก็เลยไปเปิดประเทศเพื่อนบ้าน และคนไทยก็ไปลงทุนด้วยอะไรเงี้ยนะหรือถ้าเปิดในเมืองไทยก็คือว่า
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องไปจ่ายใต้โต๊ะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าไม่มีนะฮะธุรกิจทางด้านทางเพศก็จะเหมือนกันนะฮะก็คือมันแอบแฝงอยู่ในรูปแบบต่างๆซึ่งอันนี้ทำให้เงินมันไม่เข้าสู่ระบบภาษีอย่างเปิดเผย
ครับ ครับ อืม
มันเลยเข้าไปสู่ใต้โต๊ะอย่างที่บอก
ครับ
และบ่อยครั้งกลายคนเหล่านี้ก็ไปมีอิทธิพลต่อนักการเมือง เพราะต้องการอิทธิพลของการเมืองมาค้ำจุนนะฮะเงินเหล่านี้ก็เลยไปหล่อเลี้ยงกับก็หนีไม่พ้นกับการเมือง
ครับ มันก็หนีไม่พ้น ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความไม่ชอบมาพากลอะไรต่าง
ครับแต่ถ้ามาฟังทัศนะอาจารย์พูดถึงเรื่องการเมืองผมเลยจะหยิบยก โพลที่เขาไปสำรวจมาเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ๆครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญ ในมิติการเมืองที่ประชาชนอยากจะเห็นนะครับ ในมิติใหม่ที่ประชาชนอยากจะเห็นในวันวาเลนไทน์นี่น่าจะมาจากถ้าไม่ผิดน่าจะเป็น ABAC Poll นะครับเขาบอกว่า49%เลยเนี่ยนะครับ อยากให้ความรักที่จริงใจลดความขัดแย้งแตกแยก สร้างความสามัคคีในสังคมไทย อันดับที่2 29% บอกว่าให้ความรักแก่ทุกคนไม่จำกัดเฉพาะแฟน เช่นพ่อแม่เพื่อนญาติ อันดับที่3 15.8 บอกว่าให้ความรักที่บริสุทธิ์เห็นอกเห็นใจคนรัก ไม่มุ่งเน้นเพศสัมพันธ์อย่างเดียว อันดับสุดท้ายนะครับ 5.1 ผู้ใหญ่ผู้บริหารบ้านเมืองศิลปินดาราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ทำตัวที่แสดงความรักความห่วงใยแก่ประชาชนและประเทศชาติอาจารย์ ชุลีพรเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็คือมันก็เลยกลับไปที่เดิมอะค่ะโดยความคิดของเรานะคะก็คือว่า
ครับ
เรามักจะเป็นห่วงเป็นใยกับเรื่องกิจกรรมทางเพศของนักศึกษาหรือว่าของวัยรุ่นนะคะแต่ในขณะที่อีกในหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายๆโพลเนี่ยมองว่า
ครับ
ความสัมพันธ์ทางเพศไม่ใช่ประเด็นหลักของวาเลนไทน์ อีกหรือเปล่านะคะจะเห็นได้ว่า ความคาดหวังหรือว่าสังคมเนี่ยมองแล้วก็อยากให้วาเลนไทน์มันคือความหมายของการให้ความรักของสังคม
ครับ อืมครับ
ของผู้คนของครอบครัวหรือของอะไรก็ดี แล้วก็ในขณะที่ผลของสำรวจของเราก็ยังมองอีกเหมือนกันว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมทางเพศด้วย แต่
ครับ
ในที่สุดแล้วเรากำลังมองเรื่องอะไรกันแน่ในเรื่องของวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็อยากให้มองภาพของนักศึกษาใหม่ๆ หรือวัยรุ่นใหม่ๆด้วยเหมือนกันว่าวาเลนไทน์เขาก็มีเหตุผลของเขาในระดับหนึ่งแล้วสังคมไทยก็อยากให้เขามองอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่โพลออกมาหลายๆโพลเนี่ยก็มักจะ เป็นห่วงเป็นใยกับเรื่องกิจกรรมทางเพศอีกเหมือนเดิมซึ่งประเด็นเหล่านี้มัน
อืม ครับ ชี้นำ
ใช่ชี้นำหรือว่าตอกย้ำหรือว่าถามไม่ถูกที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงจะต้องมาให้นิยามกันใหม่หรือว่าให้ความหมายกันใหม่กับเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
วาเลนไทน์ว่าในที่สุดแล้ว
อืม
วัยรุ่นไทยอยากบอกอะไรหรือว่าสังคมไทยอยากให้วัยรุ่นไทยทำอะไรหรือว่า
ครับ
จริงๆแล้วพูดภาษาเดียวกันแหละแต่ว่าให้ประเด็นในการพูดคุยกันในประเด็นที่ต่างกัน
ครับ
ในประมาณอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ครับนิกกี้มองไปถึงสังคมเลยไหมเวลาพูดถึงวาเลนไทน์นึกถึงประเทศชาติไหมว่าจริงๆก็น่าจะให้ความรักกันทุกคนเหมือนกันนะในประเทศนี้แล้วก็อยากให้ผู้บริหารบ้านเมืองเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรต่างๆในประชาชนรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันไหม
อืมใช่ครับ ก็น่ารู้สึกอย่างนั้นครับแต่คิดว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเหมือนกันครับ
ครับ
น่าจะมองเรื่องการเมืองเรื่องสังคมไปเป็นเรื่องแบบน่าเบื่อแล้วอะตอนเนี้ย
อืม
เพราะแบบว่า ไม่ มันเป็นเรื่องที่ทำให้แบบขัดแย้งกันอะ
อืม
เลยเป็นสาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยไป ไปแบบไป ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยที่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
อืม ครับ ไม่อยากรับรู้เลย
ไม่อยากรับรู้แบบพ่อแม่กับพ่อสำหรับพ่อแม่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็แบบคุยเรื่องการเมืองกันก็แบบน่าเบื่อคิดว่าน่าเบื่อก็เลยแบบออกไปดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ มีเรื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไปโหอาจารย์ ฟังแล้วรู้สึกยังไง
เออ <coughs> ความจริงก็ที่จริงก็เห็นใจวัยรุ่นระดับหนึ่งอะนะฮะคือคล้ายๆเหมือนกับว่า นักการเมืองไทยก็ค่อนข้างขัดแย้งกันแบบ <laughs> ที่รู้สึกบางครั้งคนที่สนใจการเมืองเองก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมากไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งวัยรุ่นด้วยใช่ไหมครับมีเรื่องอื่นน่าสนใจกว่าการเมืองตั้งเยอะแยะใช่ไหมฮะ
ใช่
นักการเมืองก็ไม่ได้พยายามทำอะไรให้น่าสนใจด้วยอีกต่างหากอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงไม่ได้แปลว่าสนับสนุนนักศึกษาทั้งหมดนะฮะแต่หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
อย่างที่เราพูดกันว่าการเมืองเป็นเรื่องทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้ได้อะไรทุกอย่างตามใจเราเนี่ยก็คงไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้น อย่างที่พูดมีศรีบุรพาผมเคยพูดถึงเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงของไทยนะฮะ พูดไว้บอกว่าถ้าท่านคิดว่า บ้านเมืองเนี่ยสกปรก นะฮะ ท่านเนี่ยควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันไปกวาด ให้มันสะอาดขึ้นท่านนี้ก็พูดง่ายๆว่าถึงแม้ว่าใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องฝืนที่จะแบบไม่ใช่ว่าถือโอกาสซะเลยปกติก็ไม่สนใจอยู่แล้วยิ่งเป็นแบบนี้เข้าทางเราเลยหรืออะไรเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้สังคมก็ยิ่งขาดคนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกันในการช่วยกันแก้ปัญหาครับ
อืม ครับ อืม ครับหมายก็เรียกว่าจริงๆเรื่องของความรักมันก็โยงไปได้ถึงเรื่องการเมืองเรื่องเทศกาลโยงไปได้เรื่องการเมืองแล้วท่านนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านทำตัวอย่างให้ดีซะหน่อย
ฮะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ของชาติได้เห็นไปเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าเป็นกำลังใจในการที่จะไปเก็บกวาดบ้านเมืองที่อาจารย์พูดเลยแต่บางครั้งนี่โหบางครั้งเราเข้าไปห้องตัวเราบางทีมันรกมากมัน
ใช่ ครับ
ก็ไม่อยากจะเก็บกวาดนะเพราะฉะนั้นต้องฝากไว้ที่นักการเมืองด้วยเหมือนกันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เวลาพูดถึง
ใช่
วันวาเลนไทน์พูดถึงโพลเรื่องวันวาเลนไทน์ มันก็จะมีประเด็นเรื่องการติดโรคเหมือนกัน
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขาเลือกที่จะมีเพศสัมพันธ์กันถึงแม้มันจะไม่ได้สูงมากแต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้คงต้องทำการบ้านหรือว่าต้องดูข้อมูลเหมือนกัน จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันก็มี เยาวชนส่วนหนึ่งที่เลือกที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ยังไม่รู้จักที่จะป้องกันตนเองเลยซึ่งมันก็จะนำมาสู่ปัญหาสังคมอย่างที่เราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ก็ดีก่อนวัยอันควรไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อที่จากการมีเพศสัมพันธ์ก็ดีอาจารย์นฤมิตเป็นห่วงเรื่องนี้ไหมครับในหมู่เยาวชนของเรา
<coughs> ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะฮะเช่นบางคนบอกว่าเราไม่ควรจะไปรณรงค์ว่าให้รู้จักป้องกันอะไรเงี้ยเขาบอกเหมือนกับเป็นการไปชี้นำ
ครับ เออ
ว่าให้เขาทดลองนะฮะ
อันนี้เป็นเรื่องที่แล้วแต่ค่านิยมอาจารย์คิดยังไง
ครับใช่จะเถียงกันหรือบางฝ่ายก็บอกว่าต้องรณรงค์เลยว่าให้ป้องกันเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเผื่อว่าเขาเกิดไปพลาดพลั้งอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
จะได้ป้องกันไว้ได้ตั้งแต่ตอนต้นนะฮะอันนี้มันเป็นดาบสองคมนะฮะเพราะว่าถ้าไป ลับๆนะฮะแล้วไม่ให้ความรู้กับเยาวชนให้รู้เรื่องนี้เนี่ยปัญหามันก็จะเกิดขึ้นผมเข้าใจว่าเป็นผลเพราะว่าเกิดโรคติดต่อร้ายแรงอันนี้ มากขึ้นนะฮะในที่สุดผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้รับผิดชอบทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็คงคิดว่ามันไม่รู้จะทำยังไงดีนะฮะ
ครับ
จะไปแก้ตั้งแต่ต้นเหตุก็แก้ไม่สำเร็จ ยิ่งรอไปปลายเหตุยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะฮะก็เลยต้องคิดว่าอาจจะต้องยอมที่จะรณรงค์เรื่องนี้เลย
ครับ อืม
เรื่องที่ถึงจุดที่เรียกว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าให้รู้จักป้องกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดเป็น2เรื่องถ้าบอกให้รู้จักป้องกันอย่างที่ว่านะฮะเหมือนกับเป็นการชี้แนวว่า
ครับ
ไม่เป็นไรคุณมีความสัมพันธ์ได้แต่ป้องกันก็แล้วกัน เนี่ยมันก็เป็นสองระดับฮะ
ครับ
ครับก็คือว่า ถ้าไม่มีได้ก็ดีแต่ถ้าจะมีก็ควรป้องกัน
อืม
นะมันก็เป็น 2อย่างครับ
ครับ อาจารย์ชุลีรัตน์คิดยังไงทัศนคติของเด็กไทยหรือความรู้ของเยาวชนไทยในเรื่องที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการป้องกันอย่างที่อาจารย์นฤมิตบอกก็ดีว่าอันดับแรกเลยพยายามไม่มีไว้ก่อนวัยอันควร
อืมค่ะ
อันดับที่สอง ยังไงก็ต้องเรียนรู้ไว้เรื่องของการป้องกันอาจารย์คิดยังไงครับเรื่องนี้
คือจริงๆในฐานะผู้หญิงนะคะเอาพูดในฐานะผู้หญิงดีกว่าพูดว่าผู้หญิงถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยผู้หญิงเป็นเหยื่อค่ะ
ครับ อืมแล้วก็ ครับ
คิดว่าในความคิดของตัวเองก็คือผู้หญิงเป็นเหยื่อผู้หญิงเป็นคนรับผิดชอบต่อการกระทำเรื่องนี้ทั้งหมด
ครับ ครับ
ของการเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะรณรงค์ป้องกันหรือว่า
ครับ
รณรงค์ไม่ให้เกิดการป้องกันก็ดีนะคะผู้หญิงเป็นเหยื่อของเรื่องนี้ทั้งหมดในที่สุดแล้วเนี่ยโดยความเป็นจริงเนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดเหยื่อของการกระทำเรื่องนี้นะคะแล้วก็พยายามจะบอกว่า
อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของปลายเหตุนะคะ เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของปลายเหตุแต่การมองว่าสถานการณ์ของการเกิดขึ้นของเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความไม่เท่าทันในสถานการณ์
อืม ครับ
ของการตีความเรื่องพวกนี้ค่ะว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ผู้หญิงเป็นฝ่ายรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นภายหลังจากนั้น
อาจารย์กำลังจะมองว่าเด็กเยาวชน
ค่ะ
เด็กสาวเด็กผู้หญิงเนี่ย รู้ไม่เท่าทันเรื่องพวกนี้สุดท้ายเลยกลายเป็นเหยื่อ
ทำนองนั้นค่ะ
จะทำยังไงได้ครับอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้
คือเราก็ถกเถียงกันเรื่องนี้นะคะว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเรายังพูดคุยกับมันเรื่องนี้ได้จริงหรือเปล่าในสังคมไทยนะคะเรื่องของพรหมจรรย์เรื่องของเพศสัมพันธ์เรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ในที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าผู้หญิงก็ยังคงเป็นฝ่ายเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะแล้วก็เรายังถ้าในความรู้สึกของตัวเองในฐานะผู้หญิงนะคะก็จะบอกว่า
ครับ ครับ อืม
อย่าให้อยู่ใน อย่าทำให้ตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการเป็นเหยื่อจะดีกว่า
เช่นยังไงอาจารย์
เช่นอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะว่า
เผื่อคนที่ดูรายการเรา
เมื่อกี้อ้างอิงไปถึงว่ากิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ในภาวะที่บอกไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดอะไรของอาจารย์นะคะในโพลที่มันเกิดขึ้น
อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ครับ ครับ
ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันหลุดรอดมีคนพยายามจะตั้งใจว่าถ้าจะไม่ให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงก็คืออย่าอยู่ในสภาวะการที่เอื้อ ต่อการเกิดเพศสัมพันธ์
อืม
นะคะ
ที่เรียกว่าสถานการณ์พาไป
อะไรประมาณ
ใช่ไหม
เช่น
นั้นจริงๆคืออยู่ในที่ละโหฐาน
อยู่กัน 2 ต่อ 2 คือพยายามไปเนี่ยถ้าผู้ชายเขาชวนเราไปเนี่ย
อยู่ใน ค่ะ
เราก็บอกไปในที่ที่คนเยอะๆถ้าเขาชวนไปที่ที่มันมีแค่เรากันสองคนเนี่ยอันนี้
ค่ะค่ะ เราสองคนก็อย่าไป
อยู่ในภาวะเสี่ยงละ
ดีกว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงค่ะ
อืม
ใช่คือ
เพราะในที่สุดแล้วค่ะ
ใช่เพราะถือว่าผมว่าโดยพื้นฐานนะฮะอาจจะต้องให้ความรู้ผู้หญิงก่อนความจริงผู้หญิงก็น่าจะรู้ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับเอาเปรียบผู้
ครับ
อืม
หญิง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดมีตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายรับภาระตรงนั้นใช่ไหมครับพูดไปแล้วก็ดูเหมือนกับว่าไปพูดแล้วจะต้องให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายระวังตัวหรือว่าป้องกันตัว
ครับ
ค่ะ
เพราะผู้ชายเขาถึงตรงนั้นแล้วเขาไม่ต้องไปรับแบกรับตรงนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับโดยธรรมชาติเนี่ยจะว่าแกล้งผู้หญิงหรือว่าผลักภาระให้ผู้หญิงก็ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ ครับ อืม
ขั้นต้นเลยดีที่สุดเนี่ยให้ผู้หญิงป้องกันไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นต้องเลี่ยงที่ที่อาจจะไปอยู่ลำพังกันสองคนโดยเฉพาะลับหูลับตาห่างไกล
ค่ะใช่ ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อนฝูง
คือจริงๆเนี่ยเหมือนกับ
ครับ
พุทธศาสนาบอกอะค่ะต้องมีสติตลอดเวลาละค่ะ
อืม ต้องมีสติ
ค่ะถ้าคือเราก็รู้แหละว่ามันอะไรไม่เคยเชื่อว่าไม่รู้นะคะไม่เชื่อว่าไม่รู้ไม่เชื่อว่าไม่รู้ว่าไม่ป้องกันในความคิดของตัวเองนะคะ
ครับ อืม ครับ
ไม่เชื่อว่าไม่รู้วิธีการป้องกัน
อืม
ไม่เชื่อว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร ยังไงแต่
ก็คือรู้ผลลัพธ์
รู้ผลลัพธ์แต่ว่าจริงๆคือมีสติหรือเปล่ารวมทั้งกับเรื่องว่าบางทีสถานการณ์มันเอื้อนะคะ
ครับ
มันเอื้อแล้วก็ณตอนนั้นทำนองนั้น
อืม บรรยากาศพาไป
อย่าง
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ที่เป็นสาเหตุสำคัญ
ครับ
แล้วก็ในการรณรงค์ก็คือว่าอย่าพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่เอื้อ
เออถูกต้องเพราะถ้ามันอยู่ในสถานการณ์นั้นนี่มันจะ
ใช่ใช่ยน ใช่ยกอย่างที่ว่า
ยากละ
มันจะยากขึ้นค่ะ
ครับพอไปเฮฮาปาร์ตี้กันใช่ไหมฮะดื่มเครื่องดอง
ครับ
อ่
ของเมา
เออ
า
อะไรต่างๆเนี่ยครับ
อันนี้น่าเป็นห่วง ครับเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยคือเจอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปบางครั้ง
ค่ะ
ใช่
เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเลยสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ค่ะ
ครับ
มันก็จะพาไปได้เพราะฉะนั้นท่าน
ค่ะ
ผู้ชมเนี่ยก็ต้องระวังโดยเฉพาะที่ยังอายุน้อยๆอยู่อาจารย์ก็แนะนำแล้วนะครับ ถ้าผู้ชายเขาบอกอย่างที่ผมเกริ่นไปในเบรกแรกบอกว่า เธอ ถ้าเธอรักฉันเนี่ยเธอต้องพิสูจน์อันนี้มีวิธีป้องกันไหมครับอาจารย์
ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องบอกว่าเธอรักฉันเธอก็ต้องพิสูจน์เหมือนกัน
อืม
ว่าเธอรอฉันได้
อืม เออต้องย้อนกลับไปเลย
จริงแค่นั้นเลยค่ะ
ต้องย้อนกลับไปเลยครับ
แค่นั้นเลยค่ะ ก็คือว่าเราก็มีบทบาทซึ่งกันและกันต่อกันและกันไม่ใช่ว่าผู้หญิงมีบทบาทอย่างเดียวในการ support ความรักผู้ชายก็มีบทบาทที่จะ
ครับ
support ความรักของเราเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้ารักกันจริงก็ร่วมกันพิสูจน์
ใช่ค่ะแล้วก็เท่าเทียม
อืมครับ
ค่ะ
นิกกี้ฟังดูแล้วที่อาจารย์แนะนำมาคิดยังไงเป็นประโยชน์ไหม
ครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
เพราะแบบ มันก็ต้องมันร่วมกันทำก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับร่วมกัน
ร่วมกันรับผิดชอบคือเรานี่เราต้องหาทางป้องกัน
อ่าฮะ
ถูกไหม
ใช่ครับใช่
คืออันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เป็นร่วมกันไม่ทำ
ใช่
เออร่วมกันไม่ทำ ร่วมกันหาทางป้องกันไม่ให้เกิดก่อนเวลาที่มันจะไวที่มันจะสมควร
ใช่
ยากไหมครับในมุมมองของ ตัวแทนอาจจะเป็นวัยรุ่นหรือเยาวชนในยุคปัจจุบัน
มันก็คิดว่าน่าจะยากนะเพราะว่า เราออก ช่วงวัยรุ่นนี้ก็ออกมาแบบมหาลัยก็ออกมาจากห่างไกลพ่อแม่ครอบครัวแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็แบบ มีสิ่งยั่วยุมากมายขนาดเพื่อนกันเพื่อนกันเนี้ย
ครับ
ถึงมีหลายคนอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ ก็ยังที่จะไปมีอะไรกันได้อะไรเงี้ย
อืม
ประมาณเลยว่า อยู่กันอยู่กันสังคมเยอะๆอย่างที่บอกว่าอยู่กันเยอะๆแล้วอาจจะไม่มีเรื่องอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
อะไรเงี้ย
แสดงว่าอยู่กันหลายคนเนี่ยก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
พร้อมๆกันเนี่ย
ไม่ใช่ครับอาจจะแบบ
คือมันมีแอลกอฮอล์ไหมโอกาส
มีต้องมีแน่นอน
นี่กลับมาประเด็นที่อาจารย์
ใช่
จุดไว้เมื่อกี้
ใช่
ค่ะ
ต้องมีแน่นอน
คือ ถ้ามันมีการกระทำที่มันทำให้ขาดสติแล้วเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงคือการมีเพศสัมพันธ์ก่อนที่มันจะสมควรมี แล้วก็ความเสี่ยงมันก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่กับหลายคนเยอะแยะที่ระโหฐาน
ค่ะ
คือตอนแรกอยู่ร่วมกันก่อนฮะแล้ว
ก็อาจจะไม่แน่
ใช่ใช่
ครับ
ค่อยแยกไปทีหลัง
แล้วค่อยแยกกันไป
แยกไปทีหลังแยกกันไป
โอ้โหแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะก็น่าจะ
ค่ะ คงต้องร่วมกันพิสูจน์แบบใหม่อะค่ะหรือว่าพิสูจน์ความรักกันแบบใหม่จริงๆอาจจะต้องนิยามความรักแบบใหม่อะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ว่าถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับความเพศสัมพันธ์จริงๆแล้ว มีความหมายของเพศสัมพันธ์มันนำไปสู่เรื่องราวต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะมันก็อาจจะเป็นความรู้ร่วมกันตกลงร่วมกันนะคะว่าเราจะรักกันแบบปลอดภัยซึ่งกันและกันไม่อยู่ในสุ่มเสี่ยงซึ่งกันและกันค่ะ
อืม ครับ คือถ้าเธอรักฉันจริงเธอ
ค่ะ
ต้องรอได้
ทั้งคู่นะคะผลกระทบของเรื่องนี้คงมีปัญหาทั้งคู่คงไม่ใช่แค่ผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงหนักหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ อืมอะไรที่นิกกี้บอกว่ามันยั่วยุมากสื่อ สิ่งที่เราเห็นทีวีหรืออะไร
ก็น่าจะเป็นพวกคนรอบข้างอะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าเห็นเขาแบบมีเรื่องนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นกันเขาแบบจะมาพูดเปิดใจกันอย่างเงี้ยก็แบบคนนี้คนนี้อ่ะไปอะไรกับคนเนี้ยประมาณนี้ก็
อืม
เขาก็อยากจะแบบลองแบบพิสูจน์ลองอยากจะแบบเหมือนเป็นกระแสเป็นแฟชั่นอะไรเงี้ย
โอ้โหอันนี้เป็นกระแสอาจารย์นฤมิตคิดยังไงกระแสสังคม
จริง
แต่ส่วนมากนะฮะส่วนมากทุกคนมักจะพูดอย่างนี้ไม่ใช่แต่เพราะเรื่องนี้นะฮะเรื่องทั่วๆไปเนี่ยพอถามไปเนี่ยบอกเป็นตามอย่างเพื่อน
ครับ ครับ
ๆใช่
อื
ก็เลยรู้สึกพอสาวไปหาเอ๊ะตกลงใครเป็นคนเริ่มอ่ะคือทุกคนบอกเพื่อนหมดเลยใช่ไหม
ม ครับ
<laughs> ทุกคนผลักไว้ให้คนอื่นอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆก็เลยแบบไม่รู้ว่าใครเริ่มใครตามอะไรเงี้ยทุกคนก็คิดว่าฉันไม่ได้เป็นคนก่ออะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วก็คือว่าก็เป็นไปได้อย่างที่ว่าเป็นเรื่องของกระแสใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
พูดง่ายๆผมขอเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่าอย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมีน้อยอยู่โดยธรรมชาตินะฮะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกมันก็จะมีมากขึ้นไปตามกระแสของวัฒนธรรมอะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันเราก็อะไรพยายามที่จะรณรงค์ในทางบวกนะฮะว่าในแง่ที่ว่า
ครับ
เห็นด้วยครับกับการที่จะต้องระมัดระวังวิพากษ์วิจารณ์เพื่อชี้เตือนสังคมนะฮะให้เห็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยที่ว่ามันไม่เหมาะเพราะอะไรเพราะมันจะมีผลตามมาอีกหลายเรื่องมากเลยซึ่งจะกลายเป็นปัญหาเป็นภาระนะฮะอย่างที่พูดไม่ว่าจะเป็น ท้องก่อนแต่งเรื่องของโรคร้ายที่จะตามมาเรื่องของความรับผิดชอบอะไรอีกหลายเรื่องอันนี้รู้สึกตอนนี้ข้อสอบของเอเน็ตโอเน็ตอะไรก็เอาไปออกแล้วด้วยนะฮะ
โอเน็ต ครับ
<laughs> ว่าถ้าเกิดกรณีนักเรียนมีท้องอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงจะต้องแต่ว่าคำตอบที่เฉลยรู้สึกว่าก็ยังไม่ค่อยเห็นตรงกันเท่าไหร่
ครับ ครับ ไม่ใช่อันที่ไปเตะบอลนะอาจารย์
<laughs> ครับ อันนี้ก็รู้สึกครับก็ยังงงๆ
ทันด้วย
ครับ
กันอยู่หน่อยเพราะว่าวิชาทางสังคมศาสตร์เนี่ยบางทีมันจะหาคำต
อืม
อบเดียวเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนวิทยาศาสตร์นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ความจำเป็นของเราเราจำเป็นต้อง
ครับ ครับ
วัดผลใช่ไหมฮะทีนี้ในเมื่อนักเรียนเยอะๆขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้แบบข้อเป็น
ครับ
multiple choice หรือปรนัยมันก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้คำตอบ
ครับ
คนเรียนเผลอๆคนเรียนก็ยิ่งงงไปใหญ่เลยเลยไม่รู้จะเอายังไงกันดีฮะ
ครับ แต่ยังไงก็คงต้องมาร่วมสร้างอย่างที่เราบอกเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความตื่นตัวให้เห็นถึงพิษโทษภัยที่อาจารย์ทั้งสองท่านบอกมานะครับว่าถ้าเราไม่มีสติวันนี้แล้วเนี่ยโทษภัยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรบ้างก็ต้องให้ความรู้เยาวชนกันอย่างจริงจังนะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อโดยเฉพาะในประเด็นที่มันจะมีผลสืบเนื่องไหมว่าถ้าเราไม่ป้องกันหรือเราไม่สร้างทัศนคติที่ถูกต้องอะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมไทยช่วงหน้าครับ